มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 64 เปิดสอนหลักสูตรครูสมาธิที่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลักสูตรนี้ออกแบบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ตามแนวปฏิบัติของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต จากเมื่อครั้งที่เป็นอุปถาก ในฐานะลูกศิษย์ผู้รับใช้อย่างใกล้ชิด และเคยร่วมเดินธุดงค์ ผู้เรียนได้รับฟังการบรรยายเกี่ยวกับการทำสมาธิอย่างเป็นระบบ เข้าใจง่าย ทุกคนสามารถปฏิบัติได้และเห็นผลจริง
เรียกว่าหลักสูตรครูสมาธิซึ่งมีลักษณะเป็นหลักสูตรไฮเทคก็คือ เรียนง่ายนะคะใช้เวลาน้อยท่านจึงเรียกว่าเป็นหลักสูตรไฮเทค ใช้เวลาเรียนไม่นานค่ะและการปฏิบัติแต่ละครั้งก็ไม่นานแต่ว่าทำอย่างเป็นระบบและก็ถูกต้องตามหลักการนะคะจากประสบการณ์ที่ท่านได้สรุปมาจากการปฏิบัติจริงของท่านอย่างยาวนานนะคะ
สำหรับการเรียนในภาคปฏิบัติ เน้นการให้ผู้เรียนทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง จากการเดินจงกรมและนั่งสมาธิ
ก็สิ่งที่ได้จากคอร์สนี้ก็คือว่า ทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้นง่ายง่ายยังไง ง่ายตรงที่มันทำให้เราตัดความคิดบางอย่างที่เราไม่จำเป็นต้องคิดออกได้ เราจะสามารถคิดแต่ในเรื่องที่จำเป็นได้ เราก็ไปเอาเวลาที่เหลือไปใช้ทำอย่างอื่นหรือพักผ่อนนะคะ แล้วก็ทำให้เราพักผ่อนได้ดีขึ้นนอนหลับได้มากขึ้นนะคะ แล้วเราก็รู้สึกปลอดภัยกับการที่เราจะปฏิบัติธรรมในขั้น ที่สูงขึ้นสูงขึ้นค่ะเพราะว่า สิ่งที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้วางโครงสร้างในเรื่องของ การทำสมาธิเอาไว้มันเป็น step เป็นขั้นตอนแล้วทำให้เรารู้ว่าเรากำลังอยู่จุดไหนแล้วเรากำลังจะไปที่ไหนอย่างชัดเจนค่ะ
มีความรู้สึกว่าเราดูแลกายแล้วเราต้องมาดูแลใจด้วยอย่างนี้นะครับ เหมือนการออกกำลังกายอย่างนี้ครับเราพอเราเข้าฟิตเนสเราก็จะได้กล้ามเนื้อได้คุณภาพร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามาฝึกสมาธิครับเราก็จะได้คุณภาพทางด้านจิตใจที่มีความมั่นคงนี้ครับ
พอได้มาเรียนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราตอบคำถามบางอย่างที่เรามีข้อสงสัยในใจไว้ได้ จุดมุ่งหมายอะไรที่เราเคยอยากจะรู้ เรามีคำตอบจากการเรียนสมาธิในคอร์สนี้นะคะ